สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาเงินนะครับ ว่าผมอยากได้ของ ของ FC ของใจนะครับ ก็เลยมาหาเงินที่นี่นะครับ ติดตามต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะได้ไหม ไปครับ เงินน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดดูนะครับ โอ้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปหากันต่อที่ไม้นะครับ มันจะแถวนี้มั้ง เดี๋ยวลองดูนะครับ เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรครับท่านผู้ชม จิ้งหรีดใช่เปล่า ที่นี่ที่ไหนวะ มันน่าจะอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ ว้าว ที่นี่คือ ตาดยอนั่นเอง ทุกคนอ่านออกไหมครับ อ่านให้ ฟังนะครับ หรือจะคอมเมนต์มาได้นะครับ FC ฝั่งไทยนะครับ คำเหล่านี้อ่านว่าอะไรครับ แดดแรงมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ร้อนนะครับเพราะ มีลมนะครับ นี่นะครับ ต้นอะไรอะ วันนี้ร้านปิดนะครับ ผมกะว่าจะกินอะไรสักหน่อย บังเอิญว่าร้านเขาปิดนะครับ อันนี้คนไทยเรียกว่าอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ โอเคนะครับ วันนี้ ผม นั่งพักก่อนนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศ ดูดีมากเลยนะครับ ผมขอเวลาเรียนแป๊บนึงนะครับ เหงาๆนะครับ มาคนเดียว มีน้ำค้างอยู่นะครับ จะหักไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ โอ้ แข็งแกร่งมากนะครับ หรือว่าเงินที่เราตามหาอาจจะอยู่ ใต้นี้นะครับ ก็เป็นได้ เดี๋ยวลองดูนะครับผมจะเปิดดูนะครับ ไม่มีอะไร น้ำใสมากเลยนะ ไม่มีใครมาเที่ยวเลยนะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อที่อื่นนะครับ ที่นี่ผมไม่เจอนะครับ ผมเจอมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่กลัวนะครับ นี่ต้นไม้พยุงใช่ไหมครับ ถ้าใช่ก็ เมนบอกกันนะครับ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ น่าจะเป็น ป่าช้านะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ โอ้ มีน้ำนะครับ ช่วงฝนตกน้ำ ก็เลย ขังนะครับ นี่ต้นอะไรครับ อายุประมาณ 3 ปีแล้วนะ เงียบมากเลยนะครับ เงินอยู่ไหนนะ นี่คือ สิ่งของนะครับ ที่เกิดจากอุบัติเหตุน้ำท่วมนะครับ เขาก็เลยมากองไว้ที่นี่นะครับ นี่ทำอะไรกัน อ๋อ นี่ ผลกระทบจากน้ำท่วม อันนี้ ก็ พังสลายไปหมดแล้ว นี่นะครับ ซีเมนต์ปูนนะครับ นี่ปอมนะครับ ไม่ใช่บิ๊กปอมนะ คนละปอม หรือว่าอันนี้คือเงิน ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ครับ เป็นแค่กระดาษนะครับ นี่อีกลังนะครับ แต่เป้าหมายหลักของผมนะครับ คือการ ตามหาเงินนะครับ จำนวน 3 ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเจอไหม เดี๋ยวเราจะดูเด็กๆอาบน้ำกันนะครับ โอ้โห หนาวบอหนาวบอ เขาไม่ได้ยินนะครับ ดูนะครับเขาจะกระโดดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองหาดูนะครับ เฮ้ย ที่นี่ก็มีด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อ เย็นจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเงินนะครับ เขาบอกว่าที่นี่แหละ ในนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับ 1 2 3 จะเอ ไม่มีนะครับ เฮ้ย เรามาเสียเที่ยวนะครับ เงินอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อที่อื่นนะครับ Let's go เฮ้ย อะไรแบบนั้น คือว่านี่คือเงิน ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะซูมดูนะครับ น่าจะใช่นะครับ หรือจะเป็นกระดาษเปล่า เดี๋ยวเราลองหยิบดูนะครับ เฮ้ย ใช้เงินด้วย เงินจริงๆ โอ้โห กี่ล้านนะครับ น่าจะ3 ล้านนะ เราเจอเงินแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะ เราเจอเงินแล้วนะ เด็กๆเขาออกแล้วนะ นี่คือ ที่เก็บน้ำนั่นเอง ทีนี้เขายังไม่ตัดแต่งอะไรนะครับ เขากำลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนางงามลาวนะครับ นางงามประจำบ้านนะครับ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ คำนี้อ่านว่าอะไรนะครับทุกคน คอมเมนต์มาหน่อย นี่คือสะพานข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ นี่คือโซนถ่ายรูปนั่นเอง ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย.